ท่าไห น้ำขุ่นเนี่ยที่มันระบาดหนักๆคือวงพนันนะครับคือวงพนันเนี่ยนอกจากนะครับนอกจากเวลา เล่นนะครับจะจะเปิดหน้ากาก ไอตัวเงินน่ะ ที่มันสัมผัสกันน่ะบางคนได้เงินเรามาจูบ จูบไปวางเพื่อนก็จับต่อนะครับ จับต่อมันก็ติดนะครับที่วงพนันติดมากคือติดจากเงินนะครับ บางทีการพูดจาเนี่ยอาจจะไม่ บางคนบอกฉันใส่หน้ากากทำไมติด เพราะเงินน่ะมันหมุนอยู่ตลอดนะครับถ้าวงไพ่ก็ติดจากไพ่นะครับเพราะสัมผัสจากอุปกรณ์นะครับ อ่า ลองลงมาก็ที่น้ำยืนนะครับวันนี้ น้ำขุ่นไม่มีแต่ว่าน้ำยืนมีเพิ่มสี่นะครับ ตัวนี้ เป็นกลุ่มก็เรียกว่า ตลาด บ้านปลาขาวนะครับตำบลยางอำเภอน้ำยืนนะครับ ตัวนี้ก็เกิดจาก แม่ค้า ไปซื้อผักจากตลาดไทยซื้อของตลาดไทยมาขาย แม่ค้าด้วยกันที่นั่งแผงด้วยกัน ก็ติดมาด้วยกันสามรายนะครับ นอกจากนั้น ไอ้แม่ค้าที่ซื้อผักมาก็ไปติดกับสามีคนในครอบครัวอีกนะครับ นี่คือภายในครอบครัวนะครับกับกลุ่มเพื่อน ขณะเดียวกันธรรมชาติของตลาดก็ต้องมีคนมาซื้อมาขาย คนมาซื้อนะครับ ก็ติดไปจากแม่ค้า พอแม่ค้าไอ้คนมาซื้อติดแม่ค้าปรากฏว่าคนนั้นเป็นครูศูนย์เด็กก็ไปติดเด็กนะครับ เด็ก พอเด็กป่วย ก็ไปติดผู้ปกครอง นะครับ มันเลยเพิ่มขึ้นวันนี้สี่รายนะครับทำให้ยอดสะสม ของน้ำยืนมีการติดเชื้อภายในเพิ่มขึ้นเป็นสิบเก้ารายนะครับ